รู้จักกับอโศกก็นานแล้วน่าจะค่ะตั้งแต่ปี 25แล้วจ้ะลูกได้6 เดือนท่าน อาจารย์หนึ่งท่านไปที่สถานเจ้าค่ะก็พาลูกไปกราบ แล้วก็มีโยมท่านบอกว่าโอ้พาลูกมาพบพระตั้งแต่เล็กนะแต่ต่อจากนั้นก็เป็นพี่ชายพาไปส่วนมากก็จะมาตอนปีใหม่จะค่ะมาซื้อของ <laughs> นี่ของปีใหม่ก็บอก คนก็เยอะดีก็สนุกสนานดีก็จะมาในช่วงปีใหม่แล้วพี่ชายก็พาเพียรพาน้องไปที่สาลีอโศกไป แต่ว่าโยมก็ ยังอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วทีนี้ โยมก็สงสัยเอ๊ะทำไมท่าน ดูการแสดงนะคะ ก็ไม่กล้าถามใช่ปะ แล้วทีนี้ก็มาอ่านเจอว่า พ่อครูว่าอาตมาจะสร้างคนเข้าไปทุกฐานะทุกอาชีพเจ้าค่ะ จนมาถึงวันนี้ มันเป็นความว่าคนอโศกเป็นคนที่มีธรรมะมีเมตตา แล้วพ่อครูมาเน้นในเรื่องกสิกรรมและสารพิษก็เป็นการเมตตาต่อ ชนชาวโลกด้วยเรื่องขยะเรื่องปุ๋ยนี่ค่ะ ทำให้โยมมีการเปลี่ยนแปลงใน3เรื่องนี้มากเลย จากที่ว่า ไม่เคยทำกสิกรรมไร้สารพิษก็สนใจมาทำแล้วก็ ในเรื่องอาหารก็ลดละลงมาสนใจทาง ของอาหารมังสวิรัติมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็ภาคเพียรปฏิบัติตามที่ท่านพ่อครูสอนที่อาจารย์สอน ทำได้ ให้เต็มความสามารถเจ้าค่ะแล้วก็จะไม่เป็นหมาขี้เลื้อนน้อยจกน้อยใจโน่นนี่จะทำให้ถึงที่สุดเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าพ่อครูที่ให้อาจารย์ มาอบรมสั่งสอนพวกเราก็จะทำตามแนวทางของพ่อครูและอาจารย์ต่อไปเจ้าค่ะ